สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆรายการที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับและก็ช่องทางอื่นๆทั้งช่องทาง TikTok นะครับเนื่องจากมีคลิปที่ทะลุล้านวิวหลายคลิปทีเดียวนะครับโดยเฉพาะช่องทาง TikTok เนี่ยนะครับต้องขอบคุณไว้ด้วยใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ช่อง YouTube TikTok และเพจ Facebook นะครับอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับ เดือนสิงหาคมนี้นะครับเรียกว่าเป็นเดือนแห่งความมงคลเลยเพราะว่าเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยก็เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วก็วันที่2ก็เข้าพรรษาด้วยซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนกันอยู่แล้วนะแล้วพวกเราเองนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการที่นำคนไปบวชในพรรษานี้นะครับของปี 2566 นะครับตรงนี้อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับทั้งลูกศิษย์ที่ได้ร่วมบุญมาทั้งผู้บวชด้วยนะครับแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมแล้วก็ได้ร่วมบุญกับอาจารย์นะครับวันนี้ก็เรียกว่าพวกเราได้ร่วมสร้างบุญอันยิ่งใหญ่นะครับในการบวชพระในพระพุทธศาสนานะครับ เดือนสิงหาคมนี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่มีความพิเศษมากๆเลยเนื่องจากนะครับมีดาวพักองศาถึง4ดวงเลยนะแล้วคำว่าพักองศาเนี่ยในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับคือดวงดาวเดินถอยหลังนะแต่ในทางดาราศาสตร์นะดวงดาวไม่ได้เดินถอยหลังจริงๆนะถ้าพวกเราเข้าใจกันนะครับว่า ดวงดาวเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์กันเนี่ยนะครับเขาจะหมุนเป็นรูปวงรี จังหวะที่ดวงดาวไปอยู่จุดที่ไกลๆเนี่ยนะวงรอบไกลนะครับแล้วจุดสังเกตอยู่บนโลกมนุษย์แล้วโลกก็หมุนรอบตัวเองไปเนี่ยมันเลยทำให้อัตราสัมพัทธ์เนี่ยนะครับมีความรู้สึกเหมือนกับว่าดวงดาวนั้นเนี่ยเดินถอยหลังนะครับฉะนั้นการเดินถอยหลังเนี่ยมันก็จะส่งผลนะครับทุกลัคนาเลยส่งทั้งดีและร้ายนะครับในทุกๆลัคนาแล้วพอในเดือนสิงหาเนี่ยทั้ง4ดวงเลยนะโดยที่แต่ละดวงเนี่ยนะครับก็มีความสำคัญมากๆนะโดยดวงแรกเนี่ยนะครับก็คือดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์เป็นประธานบาปเคราะห์ต่างๆความทุกข์ต่างๆนะครับเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนามาแล้วนะก็ตอนนี้ก็ยังเดินถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ดาวที่2นะครับคือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยในเดือนสิงหาคมจะถอยหลังทั้งเดือนเลยเพราะว่าเริ่มถอยหลังตั้งแต่วันที่31กรกฎาคมนะครับ และดาวที่3นะครับคือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเนี่ยจะเริ่มเดินถอยหลังวันที่ 11 สิงหาคมนะครับและดาวดวงที่4นะครับก็คือดาวพฤหัสซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆเลยเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานของฝ่ายดีประธานสุภเคราะห์นะครับจะเริ่มเดินถอยหลังวันที่ 29 สิงหานะครับซึ่งตรงนี้เมื่อดาวสุภเคราะห์ดาวประธานสุภเคราะห์เดินถอยหลังนะครับ จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเลยทีเดียวหลายลัคนานะครับที่จะเกิดการ reset นะ reset คือการปรับเปลี่ยนเริ่มต้นใหม่สู่ทิศทางใหม่ของชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับอาจารย์ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับเป็นเรื่องดาวพฤหัสเดินถอยหลังโดยเฉพาะเลยว่าจะมีผลอย่างไรแต่ละลัคนาเพราะดาวพฤหัสจะเดินถอยหลังถึง4เดือนเลยนะครับตั้งแต่ 29 สิงหาเป็นต้นไปนะครับแล้วก็กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วไปเดินหน้าอีกครั้งคือ 9 มกราคม 67 เลยทีเดียวนะอาจารย์ก็ทำคลิปไว้ให้แล้วใครที่อยากจะดูคลิปดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะครับก็เข้าไปช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะกดที่หมวดวิดีโอแล้วก็ไล่ดูที่หน้าปกที่เขียนว่าดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะครับ4เดือนท่านก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับและในเดือนสิงหาเนี่ยนะครับก็ยังมีดาวสำคัญอีก2ดวงที่มีการย้ายราศีนะครับในวันที่ 18 สิงหาคมจะมีดาวพระอาทิตย์นะย้ายราศีนะครับแล้วมาเป็นเกษตราธิบดีเลยนะครับคำว่าเกษตราธิบดีก็แปลว่าหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะและเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาสิงห์ด้วยพอดาวประจำตัวเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยชาวลัคนาสิงห์เนี่ยจะมีข่าวดีมีความสบายใจเลยทีเดียวนะครับแล้วส่วนอีกดาวหนึ่งก็คือดาวอังคารดาวอังคารก็จะย้ายราศีนะครับมากลุ่มลัคนาชาวลัคนากันนะแล้วก็ไปเล็งชาวลัคนามีนนะแล้วดาวอังคารตรงนี้นะครับได้ตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่ามหาจักรมหาจักรนี่ก็คือจะให้คุณอันยิ่งใหญ่เลยมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาส่งผลให้ดวงชะตาเปลี่ยนแปลงเจริญรุ่งเรืองนะครับฉะนั้นใครที่อยากจะดวงดีนะครับแบบพลิกชีวิตเลยนะอาจารย์ก็จะมีแนะนำนะครับว่าร่วมเดินทางไปกับอาจารย์นะครับในโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะครับอาจารย์ก็จะพาไปเรียกว่าปีละครั้งเท่านั้นเองนะใครพลาดครั้งนี้ก็ต้องรอปีหน้าอีกนะเพราะอาจารย์ก็พาไปปีละครั้งที่จะไปเดินทางแสวงบุญกันนะครับปีนี้วันที่ 7 8 9 10 กันยายนนะครับอาจารย์จะพาไปเดินทางสู่อาณาจักรโบราณดินแดนศักดิ์สิทธิ์ศรีโคตบูรณ์นะครับแล้วก็จะเดินทางไปเนี่ยสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับจะถวายพระไตรจีวรแล้วก็จะมีการถวายพระไตรปิฎกนะโดยที่จะนำพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับข้ามน้ำข้ามแผ่นดินไปถวายกันที่ประเทศลาวนะเราจะมีการเดินทางข้าม แม่น้ำโขงนะครับไปที่ประเทศลาวไปสักการะบูชา เจดีย์พระบรมสารีริกธาตุศรีโคตบองด้วยนะครับแล้วก็ยังมีพาเดินทางนะครับขึ้นถ้ำนาคาไปบวงสรวง พญานาคราชปู่อือรือนะแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุเจดีย์พระธาตุมหาชัยเจดีย์พระธาตุพนมนะครับเจดีย์พระธาตุมรุกานครแล้วก็เจดีย์พระธาตุศรีคูณอันนี้เป็นตัวอย่างนะเราจะเดินทางกัน9 เจดีย์เลยพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดนะครับเพื่อให้พวกเราเนี่ยนะครับไปอธิษฐานจิตสวดมนต์ถอดถอนสัญญากรรมนะครับให้เปลี่ยนแปลงชีวิตแบบรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้เลยนะครับใครที่อยากจะดวงดีนะครับอาจารย์ก็จะแนะนำนะครับให้บูชาครูบาอาจารย์แล้วครูของอาจารย์ก็คือบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับซึ่งตอนนี้สถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยแจกภาพหลวงปู่นะเป็นภาพโปสเตอร์อย่างนี้นะขนาด A3 เลยนะครับใครที่อยากจะมีไว้บูชาขอรับได้ฟรีนะครับอาจารย์แจกฟรีแต่ก็มีเรื่องแค่ค่าขนส่งเท่านั้นเองนะครับใครอยากได้ไปบูชาอาจารย์แจกฟรีให้นะครับแล้วก็ยังมีหนังสือธรรมะธรรมนิมิตด้วยให้ไปอ่านกันนะครับให้เราได้รู้จักในเรื่องของพระพุทธศาสนารวมถึงการสร้างบุญบารมีให้ตัวเองเพราะสิ่งสำคัญนะครับพระเจ้าบอกว่าให้เราสร้างบุญสร้างบารมีสร้างเหตุให้ถูกต้องใครที่มีความทุกข์ใจอยู่นะก็บูชาครูอธิษฐานจิตถึงครูบาอาจารย์แรงครูกำลังครูประสิทธิให้เจริญรุ่งเรืองได้นะครับใครที่อยากได้หนังสือธรรมะธรรมนิมิตและภาพหลวงปู่โลกอุดรนี้นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Line @OpenDown หรือโทรเข้ามาที่ 0863366390 ครับ ดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ลัคนากันสิงหาคม 2566 นะครับชาวลัคนากันเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธนะครับในเดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนดาวพระพุธโคจรอยู่ในภพวินาศของดวงชะตานะครับแล้วก็จะมีการพักองศาคือเดินถอยหลังอีกนะครับในวันที่ 11 สิงหาคมนะและจะเดินหน้าอีกครั้งเนี่ยประมาณสิ้นเดือนคือ 31 สิงหานะครับตรงนี้จะส่งผลดีต่อดวงชะตาอย่างมากนะครับชาวลัคนากันเนี่ยเป็นช่วงแห่งการวางแผนเป็นช่วงแห่งการเตรียมตัวเป็นช่วงแห่งการรอคอยนะครับแล้วก็จะเกิดการขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จนะครับตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาเป็นต้นไปเลยนะแล้วก็อิทธิพลของดวงดาวที่พักองศาหลายดวงในเดือนนี้เนี่ยจะส่งผลให้ชาวลัคนากันเนี่ย มีโอกาสพลิกฟื้นชะตาได้เลยทีเดียวนะครับบางคนมีโอกาสได้รับมรดกบางคนได้รับอริยทรัพย์นะครับบางคนมีบุญวาสนาหนุนนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลเกิดความเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นใครที่สะสมบุญวาสนาไว้สร้างบุญสร้างบารมีไว้นะครับในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยจะเกิดการขับเคลื่อนเริ่มต้นใหม่นะครับเจริญรุ่งเรืองทีเดียวนะครับ การเงินนะครับเจ้าเรือนการเงินในเดือนนี้เนี่ยก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์ตอนนี้ก็จะพักองศาตลอดทั้งเดือนเลยคำว่าพักองศาก็คือการเดินถอยหลังนะครับเนื่องจากดาวพระศุกร์เนี่ยพักองศาตั้งแต่31กรกฎาคมไปต้นมาฉะนั้นตลอดเดือนสิงหาคมเนี่ยดาวการเงินนี้ก็จะเดินถอยหลังอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ประมาณสัก27นะวันที่27สิงหาก็จะข้ามราศีไปอยู่ในเรือนวินาศและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะครับซึ่งตรงนี้จะส่งผลดีนะครับ ในเรื่องของการเงิน มีโอกาสได้รับเม็ดเงินสิ่งที่รอคอยนะเงินนายหน้าเงินเป็นผู้ประสานงานเงินตกเบิกหรือเงินคอมมิชชั่นอะไรต่างๆตรงนี้นะครับถือว่าโดดเด่นมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะปลายเดือนเนี่ยอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับการเงินของชาวลัคนากันย์ส่วนใครที่ต้องการเสี่ยงโชคนะครับก็ให้เน้นการเสี่ยงโชคในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะครับตรงนี้ก็จะมีความโดดเด่นสมปรารถนามีเม็ดเงินมาหมุนเวียนให้ได้ใช้จ่ายกันเลยทีเดียวนะครับ ตำราธรรมวิจยะนะครับอาจารย์ได้เขียนขึ้นนะเพื่อใช้สำหรับการฝึกปฏิบัติสมาธิสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับสามารถฝึกได้ด้วยตนเองที่บ้านนะครับใครที่สนใจอยากฝึกปฏิบัตินะเรียนกรรมฐานแก้กรรมด้วยตนเองตรงนี้สามารถเรียนได้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานถึงขั้นสูงนะแล้วใครสนใจนี้นะครับสามารถสั่งจองได้นะครับใครที่อยากจะเรียนรู้ด้วยตนเองไม่สะดวกเดินทางอาจารย์ก็แนะนำให้สั่งตำรานี้ไปเรียนรู้ได้ที่บ้านด้วยตัวเองนะครับโดยผู้ที่สนใจสั่งตำรานี้นะครับจะได้รับเหรียญบรมครูซึ่งอาจารย์ได้จัดสร้างขึ้นนะครับโดยเหรียญนี้ด้านหน้าจะเป็นบรมครูหลวงปู่โลกอุดรด้านหลังจะเป็นบรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอดนะครับจะมอบให้สำหรับคนที่สั่งตำรานี้ไปเรียนด้วยตัวเองด้วยนะครับ การงานนะครับเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเดียวกับดาวประจำตัวเลยนะครับตอนนี้ไปโคจรอยู่ที่ภพวินาศนะครับแล้วก็จะมีการพักองศาคือเริ่มเดินถอยหลังอีกตั้งแต่วันที่11สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับตรงนี้นะครับจะส่งผลให้งานที่เราวางแผนงานที่เตรียมการนะงานที่วางแผนล่วงหน้ามาเดือนหนึ่ง2เดือนอย่างเงี้ยนะครับจะเกิดการขับเคลื่อนนะขับเคลื่อนไปข้างหน้าตามแผนการเกิดความสำเร็จสมปรารถนานะครับและประมาณวันที่18สิงหาเนี่ยมีดาวพระอาทิตย์นะครับย้ายราศีนะเข้ามาร่วมด้วยนะครับเป็นเกษตราธิบดีอีกนะครับตรงนี้ก็จะเกิดความหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะส่งผลให้ เกิดการขับเคลื่อนตามแผนเกิดผู้สนับสนุนเกิดผู้ช่วยเหลือนะทำให้งานเนี่ยสำเร็จลุล่วงได้นะครับสิ้นสุดการรอคอยบางคนรอคอยบางคนวางแผนงานมาหลายเดือนแล้วนะครับพอเดือนสิงหานี้พอดาวตกกำลังก็เกิดความสำเร็จสมปรารถนานะครับสบายใจได้ เจ้าของกิจการนะครับให้มุ่งมั่นตั้งใจทำตามแผนนะสิ่งใดที่วางแผนไว้แล้วสิ่งใดที่ตั้งใจทำแล้วให้ลุยตามนั้นนะครับอย่าเปลี่ยนเส้นทางมันจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับและก็จะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือความร่วมมือนะจากบริวารด้วย ส่วนพนักงานประจำนะครับก็ให้มุ่งเน้นการนำเสนอนะ Presentation ต่างๆจะช่วยส่งเสริมการงานได้ดีทีเดียวนะครับ ความรักนะครับคนที่มีคู่นะครับในเดือนนี้ก็อยากจะให้มันเอาใจคู่รักของตนให้มากๆเนื่องจากดาวประจำตัวของคู่รักเนี่ยไปโคจรอยู่ในภพมรณะนะมันอาจจะมีงองแงมีอาจจะงอนเอาแต่ใจนะครับฉะนั้นถ้าอยากให้ความรักหวานชื่นนะชาวลัคนากันต้องเอาใจคู่รักของเราเยอะๆหน่อยนะเขาจะขี้งอนเยอะหน่อยนะครับในเดือนนี้ส่วนใครที่ไม่มีคู่นะครับก็มีโอกาสได้พบเจอนะแอบรักแอบชอบแอบคุยนะให้โลกเป็นสีชมพูเลยเพราะว่าอิทธิพลดาวประจำตัวดาวพระพุธดาวพระศุกร์ไปโคจรกันอยู่ในภพวินาศอย่างนี้นะครับก็จะได้แอบรักแอบชอบแอบพูดคุยให้แบบโอ้สดชื่นกันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่อยากดวงดีมีโชคมีลาภนะครับเป็นคนดวงดีเกรด A เลยอาจารย์มีโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะครับที่จะพาทุกท่านเดินทางนะครับไปดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อถอดถอนสัญญากรรมนะครับในครั้งนี้เนี่ยอาจารย์จะพาไปสวดมนต์อธิษฐานจิตบูชาดวงชะตานะครับสืบชะตาใหญ่แล้วก็นำยันโสรสที่หลายคนได้ร่วมทำกับอาจารย์แล้วเนี่ยไปอธิษฐานจิตในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยติดขัดเรื่องสัญญากรรมในอดีตชาตินะครับในครั้งนี้เราจะเป็นการสวดถอดถอนสัญญากรรมนะครับเพราะว่าเวลาที่ดวงชะตาเราติดขัดหรือหลายคนว่ารู้สึกติดขัดเรื่องความรักติดขัดเรื่องเศรษฐกิจติดขัดปัญหาสุขภาพเอ๊ะทำไมมันยังไม่ดีขึ้นเพราะในอดีตชาติเนี่ยเราเคยไปสัญญาไว้ไปมีสัญญากรรมไปสร้างกรรมเอาไว้แล้วโดยเฉพาะนะการอธิษฐานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะในครั้งเนี้ยอาจารย์ก็เลยจะพาไปนะครับไปทำพิธีถอดถอนสัญญากรรมในอดีตชาตินะครับซึ่งเป็นการไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พิเศษเลยเป็นดินแดนอาณาจักรศรีโคตบูรณ์นะครับในสมัยโบราณเนี่ยเป็นดินแดนขนาดใหญ่นะครับสองฝั่งเลยนะครับครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศลาวประเทศไทยนะครับครั้งนี้ก็จะพากันไปในช่วงปลายเดือนสิงหานะใครสนใจต้องรีบติดต่อด่วนเลยนะครับโดยไฮไลท์สำคัญนะอาจารย์จะพาขึ้นถ้ำนาคาด้วย ใครที่ยังไม่ได้ไปถ้ำนาคานะครับรีบจองด่วนติดต่อด่วนอาจารย์จะพาไปว่าจุดไหนตรงอธิษฐานยังไงจุดไหนทำอะไรอธิษฐานขอพรตรงไหนแล้วสำเร็จสมปรารถนาแล้วก็จะไปเกาะดอนโพกันแล้วก็จะไปเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุถึง9แห่งเลยนะใครที่สนใจนะครับเราจะเดินทางกัน4วัน3คืนนะช่วงปลายเดือนสิงหาตอนนี้อาจารย์จะขอนับจำนวนนะใครสนใจติดต่อจองกันเข้ามาด่วนเลยนะครับที่ Line @OpenDown นะครับหรือโทรเข้ามาที่ 0863366390 นะครับ สุขภาพนะครับให้ระมัดระวังโรคปวดเมื่อยอ่อนเพลียนะโรคที่เกี่ยวข้องกับกระดูกและข้อเส้นเอ็นฟันรักษาฟันนะเสียวฟันปวดฟันอุดฟันอะไรพวกนี้ก็ระมัดระวังด้วยปวดข้อปวดเข่าอย่างเงี้ยนะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนากันเนี่ยนะครับให้ถวายเทียนพรรษาจุดเทียนมงคลถวายประทีปโคมไฟเติมน้ำมันตะเกียงอย่างนี้นะครับแล้วก็อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรฝึกอุทิศบุญแบบ358นะครับใครไม่เข้าใจว่าอุทิศบุญยังไง358ไปดูช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะครับกดที่ playlist นะครับธรรมะธรรมนิมิตดู EP ที่8นะครับจะอธิบายรายละเอียดไว้ให้นะครับ เลขมงคลนะครับเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยนะใครจะนำไปใช้เป็นวันเซ็นสัญญาจะนำไปใช้เป็นวันสัมภาษณ์งานได้หมดเลยหรือใครจะไปเสี่ยงโชคด้วยก็ได้นะก็ให้ไปดูช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะกด playlist แล้วก็ดูหมวดโชคลาภนะครับมีรายการวิเคราะห์ดวงดาววงล้อเสี่ยงทายโชคใหญ่เงินทับตัวแล้วเอาตัวเลขตรงนี้ไปผสม mix and match กันก็ได้นะครับ ตัวเลขนะครับ6 4 3 5 7
ไม้ครูเครื่องรางโบราณที่พุทธคุณเข้มขลังของทนสิทธิ์ติดตัวครูมาแต่โบราณไม้ครูพญางิ้วดำพุทธคมเข้มขลังนานับประการอาราธนาติดตัวจะเป็นเมตตามหานิยมมีอำนาจวาสนาบารมีปราบศัตรูภัยรีป้องกันอำนาจอาถรรพ์และคุณไสยต่างๆมีบูชาไว้ที่บ้านเรือนก็ป้องกันภัยพิบัติอันมาจากดินน้ำลมไฟป้องกันเหตุร้ายนานาประการป้องกันภัยร้ายด้วยเหตุแห่งแรงครู กำลังครูในสายวิชา ไม้ครูพญางิ้วดำกำหนดโฉลกไม้ให้ต้องคุณลักษณะพิเศษ จานอักขระยันมนตราปลุกเสกด้วยแรงครูกำลังครูตามหลักวิชาโบราณในมหาฤกษ์มงคลเพชรฤกษ์ ประสิทธิกำลังมหาครุเทพเทวาในเกณฑ์จันคุรุสุริยา เสริมดวงชะตาบุญวาสนาหนุนนำ จัดสร้างจำนวนจำกัดเพียง 66 องค์เท่านั้น ไม้ครูจะมีคุณตามที่โบราณได้ว่าไว้คือ ต้นชี้ตาย ปลายชี้เป็น ตั้งจิตอธิษฐานขอแรงครู กำลังครูประสิทธิ สมปรารถนา มีโชคลาภ โภคทรัพย์ดีนักแล สนใจติดต่อจองด่วนจำนวนจำกัดได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390